สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ ทีมงานเสี่ยออสรถเกี่ยวมาถึงที่เกี่ยวแล้วพี่น้องนี่ เดี๋ยวจะเตรียมการเอารถลงครับ ตอนนี้รอคนขับนะ คนขับอยู่ไหนนี่
หลังครับ ข้างหลัง
มาเร็ว ฮะ <laughs> ลองดู นี่ครับ คนขับมาแล้ว คนขับใหม่นะพี่น้องนี่ เด็กใหม่ครับนี่ เพิ่งเกี่ยวนาแรกปีนี้เลยนี่ มีไฟไหมนี่ ไม่มีครับ เช็คแล้ว ไม่มีครับ นี่พี่น้อง มีลวด ลวดน่าจะไว้ดักวัว เป็นลวดไฟฟ้านะ แต่ไม่มี ผมเช็คดูแล้ว เอามือเช็คเลย เดี๋ยวมาดูเกษตรพัฒนาพี่น้อง ลงเทรลเลอร์ ไอ้หนุ่มปลดหนี้ รุ่นปลดหนี้ เมื่อวานนี้เปลี่ยนแคเรียไป เปลี่ยนแคเรียไปเดินเงียบเลย เสียงเงียบ ปาก 3 เมตร 20 นะใช่ไหม ปาก 3 เมตร 20 นะท่านผู้ชมเนี่ย เกษตรพัฒนา อายุอานามก็การใช้งานประมาณ 13 ปีนะตัวนี้พี่น้อง สามช่า สามช่าเลย ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลุยแปลงแรกครับ